สตรีทฟู้ดในงานวัดญี่ปุ่นมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ก่อนจะเริ่มคลิปฝากทุกคนกดไลค์หรือกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดของกินที่เที่ยวที่น่าสนใจ ถ้ามีโฆษณาขึ้นก็ฝากดูจนจบด้วยนะ สวัสดีค่ะซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าจะพาทุกคนมากินของกินในงานวัดที่หากินได้เฉพาะในงานวัดเท่านั้น และของกินทั่วไปที่ราคาถูกแล้วก็อร่อยมากๆ ทุกคนน่าจะเคยเห็นในหนังญี่ปุ่นกันบ้างแหละ หรือไม่ก็ในอนิเมะเอามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยก็คือไทยากิ ราคา 200 เยน ถ้าแปลเป็นไทยก็คือปลากระพงย่าง แต่ว่าเนี่ยมันคือขนมนะ มันไม่ใช่เอาปลามาจริงๆ แต่ว่ารูปลักษณ์ของมันจะเหมือนปลา ข้างในเป็นไส้ถั่วแดง ญี่ปุ่นก็มีหนวดปลาหมึกย่างเหมือนกัน จะเรียกว่าเกโซะ
ไม่ย่างโชยุก็ย่างมิโซะเนี่ยแหละ
ทำไมไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย
ราคา 400 เยน
เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะ อันนี้จะไม่เรียกว่าทาโกะนะ หนวดอันนี้จะเรียกว่าเกโซะ เพราะว่าเป็นหนวดของหมึกกล้วยที่มี 10 หนวดด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทาโกะก็จะเป็นหมึกยักษ์ที่มีหนวดอยู่ 8 หนวดจ้า หรือในภาษาอังกฤษก็คือ octopus โอ๊ยเหม็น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  ต่อด้วยโอเด้งเด้งเด้ง 1,000 เยนเท่านั้นของเพื่อนของโซนก็กินเหมือนกัน
อันนี้
เดี๋ยวโซนค่อยไปรีวิวรสชาติของโซนแล้วกันนะ ต่อด้วยเฟรนช์ฟรายยาวมากๆ อันนี้ก็เป็นที่นิยมของหมู่วัยรุ่นญี่ปุ่นเหมือนกัน ราคาก็มีตั้งแต่ 600 ถึง 800 เยน ก็แล้วแต่ว่าเราราดซอสอะไรกันนะ ก็มีมะเขือเทศ มายองเนส เมงไตโกะ เกลือ ชีส อ่ะ ว่าไปอยากกินอะไรก็ใส่ไปเลยค่ะ ภาษาญี่ปุ่นก็พูดทับศัพท์ภาษาอังกฤษไปเลย Long fried potato ต่อด้วยของหวาน คุริมังจู คุริก็คือเกาลัด แล้วเขาก็มีใส่ไส้ครีมคัสตาร์ดหรือว่าเป็นถั่วแดงด้วย อ่ะ แล้วแต่เราชอบไปเลย อันนี้อร่อยมากนะ โซนซื้อมา 2 อันแน่ ชิ้นละ 200 เยนเอง หลบความหนาวเข้าไปกินในเต็นท์กันดีกว่า สั่งมาเต็มโต๊ะเลย มีเนื้อย่างเกลือ ไก่ย่างเกลือ แล้วก็โอเด้งของซน กับอีกหนึ่งเมนูขึ้นชื่อในจังหวัดไอจิ แล้วก็หากินได้ยากมาก เพราะว่ากินได้แค่ตามชนบทเท่านั้น นี่ก็คือเดงกากุ เต้าหู้ย่างราดซอสมิโซะหวานๆ อร่อยอร่อย มิโซะเนี่ยก็ของแต่ละจังหวัดก็จะมีรสชาติที่ไม่เหมือนกัน การหมักก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าสูตรพิเศษเฉพาะของจังหวัดไอจิเนี่ยจะมีความหวานนัวอร่อยมากราคา
เซตนี้
800 เยน สำหรับคนที่ชอบกินเต้าหู้แนะนำเมนูนี้มากๆเลย และถ้าเกิดว่าใครได้เจอนะ ต้องรีบซื้อเลยนะ เพราะมันหากินได้ยากมาก ส่วนโอเด้งเนี่ยก็อร่อยเหมือนกัน แต่ว่า 1,000 เยนนะ ก็งงอยู่ว่า เอ๊ะ ราคาเท่ากับร้านเมื่อกี้นี้ที่เพื่อนซื้อเลย แต่ว่าได้น้อยกว่า ด้วยความที่เราก็ชอบกินพวกที่เป็นน้ำซุปอยู่แล้ว ไชเท้าก็อร่อยเนอะ มีไข่ด้วย แล้วก็ราดซอสมิโซะที่ใส่เข้าไปก็คือเลิศมากค่ะ อีกอันนึงที่ชอบก็คือว่ามันเป็นเต้าหู้ทอดห่อโมจิ เหมือนเป็นถุงเงินถุงทองกินแล้วก็รู้สึกฟินนุ่มเหนียวละลายไปเลย สุดท้ายก็คือทามะเซ็งซึ่งเป็นอันที่ซนแนะนำมาแล้วแนะนำอีกทุกคลิปทุกรอบซนชอบมากเป็นแป้งไส้แป้งที่โอเคอะที่ซนให้อภัย ปกติแล้วก็จะเป็นเซมเบ้นะ แล้วก็ใส่ไข่ราดซอสที่เหมือนโอโคโนมิยากิ ซึ่งแค่นั้นเลยค่ะ เพราะว่าทามะเซ็งก็คือทามาโกะกับเซมเบ้เนาะทามาโกะก็แปลว่าไข่นะ แต่ปัจจุบันก็มีใส่ชีสด้วยใส่เส้นโซบะเข้าไปด้วย เพิ่มสีสันของรสชาติได้ดีมากเลย อันนี้ชอบเห็นทุกรอบกินทุกครั้ง เพราะว่ามันหากินได้ยากมากๆเลย มีเฉพาะในงานวัดนะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ซนด้วยนะ ขอปิดจ็อบด้วยเหล้าสาเกในงานวัด พี่จะแรงไปไหน เจอกันใหม่คลิปหน้า มาตาเนะบาย
บ้างค่ะ ทำหน้าให้มันปล่อย มงคลนะคะ